สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับปะปาอีดจาก Gusty Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับปะปาอีดจะมาพูดถึงหลักการใช้งานคำว่า wish นะครับ ซึ่งคำว่า wish นี้นะครับจะแปลว่าต้องการนะครับหรือว่าปรารถนาที่จะนะครับ โดยรายละเอียดการใช้งานจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับการใช้งานคำว่า wish นะครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วในอดีตนะครับ แล้วก็ผลของเหตุการณ์นี้ไม่ค่อยดีนักนะครับ เราเลยอยากจะให้ผลของมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราไปสอบนะครับ จากนั้นผลสอบของเราออกมาแย่มากนะครับ เต็มร้อยเราอาจจะได้แค่สิบคะแนนนะครับ ดังนั้นเราเลยมานั่งบทว่าถ้าก่อนที่เราจะสอบเราตั้งใจเรียนหรือว่าตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ เราคงจะมีคะแนนมากกว่านี้นะครับ ถามว่าปัจจุบันเรากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ไหมไม่ได้นะครับ เป็นการแค่เหมือนกับพูดบ่นกลับไปในอดีตเฉยๆนะครับ โดยรูปประโยคแบบนี้นะครับ เราจะใช้ wish บวกกับ past perfect tense นะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาลองดูประโยคตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ประโยคแรกนะครับ I wish I hadn't said that. I wish I hadn't said that นะครับ ประโยคนี้หมายความว่าฉันนะครับไม่น่าจะพูดสิ่งนั้นออกไปเลย เราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนนะครับ แล้วเหมือนกับพูดอะไรแรงๆกับเพื่อนออกไปนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เก็บมานั่งคิดนะครับว่าเออตอนนั้นเราไม่น่าจะพูดกับเพื่อนแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งถามว่าเรากลับไปแก้ไขตอนนั้นได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต่อมาประโยคที่สองนะครับ I wish we had bought a different car. I wish we had bought a different car นะครับฉันหวังว่านะครับฉันน่าจะซื้อรถคันอื่นนะครับ เหตุการณ์ก็คืออาจจะเราไปซื้อรถมาคันหนึ่งนะครับ แล้วได้คันที่ไม่ดีนะครับ จากนั้นเราก็เหมือนกับว่ามานั่งบ่นนะครับว่าเราไม่น่าซื้อรถคันนี้เลย เราน่าจะซื้อรถคันอื่นนะครับ ต่อมานะครับรูปแบบที่สองนะครับ เราใช้ wish กับเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันนะครับ โดยเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับเราพูดสิ่งที่เป็นเรื่องสมมุตินะครับ หรือว่าเรื่องที่เป็นเรื่องเพ้อฝันไม่อาจจะเป็นจริงไปได้นะครับ เช่นอยากมีปีกบินได้ หรือว่าอยากจะ เหาะไปประเทศนั้นประเทศนี้นะฮะสำหรับรูปแบบประโยคแบบนี้นะครับ เราจะใช้ wish บวกกับ past simple tense นะครับ โอเค เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ She wishes she were taller นะครับ She wishes she were taller นะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาหวังว่าเขาจะสูงขึ้นนะครับ แต่ในปัจจุบันเขาเป็นยังไงครับ เขาก็ยังเตี้ยอยู่เหมือนเดิม เขาสูงขึ้นไม่ได้มากกว่านี้แล้วนะครับ แต่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการ แต่ว่าเป็นประโยคที่ไม่เป็นความจริงนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่สองนะครับ I wish I had more money. I wish I had more money นะครับ ฉันนะครับหวังว่าฉันจะมีเงินเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าตอนนี้มีเงินเยอะไหม มีน้อยนะครับ แต่ว่าความหวังนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับลมๆแล้งๆนะครับ แค่คิดจินตนาการสมมุติว่าอยากมีเงินเยอะ แต่ในความเป็นจริงคือไม่มีเลย แล้วก็เป็นไปได้ยากนะครับ ต่อมานะครับ เราใช้ wish กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เหมือนกับเราคาดหวังว่าให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตในทางที่เราอยากจะเป็น แต่ในความเป็นจริงคือมันเป็นไปได้ยากนะครับ เราจะใช้ wish บวกกับ would นะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ I wish people would be kinder to her. I wish people would be kinder to her นะครับ ฉันหวังว่านะครับทุกคนจะดีกับเธอให้มากกว่านี้นะครับ ถามว่าในอนาคตทุกคนจะดีกับเธอไหมครับ ไม่ดีนะครับ ก็ยังปฏิบัติกับเธออย่างแบบไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่เราหวังนะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นตามสิ่งที่เราหวังก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ We all wish you quit drinking. We all wish you quit drinking นะครับ พวกเราหวังว่านะครับ คุณจะเลิกดื่มเหล้าได้นะครับ ในอนาคต ถามว่าเขาจะเลิกได้ไหม ก็คงเลิกไม่ได้นะครับ ก็คงติดเหล้าไป แต่อันนี้เป็นความหวังของเรานะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหลักการใช้งานคำว่า wish นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วก็นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับปะปาอีทด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ